ไม่ค้าง ปกติ ยังไม่หลับครับผม ไม่เพิ่งกินข้าวเสร็จครับ ยังไม่หลับ เดี๋ยวรอพี่บุ๋นแป๊บหนึ่ง ตะกี้ นัดกันไว้แล้วแต่ ผมเข้ามาไม่ทัน ตื่นแล้ว นี่ไงพี่บุ๋นมาแล้วเดี๋ยว กดชวนพี่บุ๋นแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ตั้งกล้องดีเอิง
อะไร ดีครับ
นอน
ฮะ แล้วเน็ตมันไม่ดียังไม่ได้ติดเน็ตเลยอ่ะ
จบ อดเล่น
เล่นได้
ได้โทรศัพท์พี่ก็ดี
ได้
เป็นไง แล้ว ย้ายเข้าคอนโดแล้วเหรอ
ย้ายแล้ว
เจอพี่ก้าวอ่ะ
เดี๋ยววันนี้ ไปทำอะไรมามั่ง
ออกกำลังกายครับผม
เฮ้ย เอาเรื่อง
ฟ้องทุกคนที่ออกกำลังกายนั่นแหละ หุ่นเขาติดเที่ยว ตรงนี้เขาไปเที่ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่
ออกกำลังกาย
โอ้ยเจ็บ เน็ตมันไม่ดีอ่ะ
มันจะเป็น
มันต้องหาทางให้เน็ตมันดีๆ เน็ตมันแค่ขีดเดียวเองอะ
ภาพ ภาพพี่ที่ ได้อยู่
โอ้เลย เออ
ได้ข่าวว่ามีมุมรูปผม
รอก่อนของยังมาไม่ถึง
อ๋อแล้วไป รอดตัว
ทำไมผมตรงนี้มันกระดกอ่ะ ฝั่งนี้
ไหนพี่ เนี่ยนะ
ผมอีกฝั่ง
นี่เหรอ ผมมันยาว
เออ
ตรงนี้มัน
อ๋อ
ก็คือก็กระดก ไว้ผมทรงไหนจะไปตัดผมอีกรอบแล้วเนี่ย
เหมือนกันอยากตัดแล้วเนี่ยผมยาวแล้วอ่ะ
มันไม่คิว
โอ้
มันไม่โซเชียล
แล้วน้องอ่ะ
ยังไม่เจอ
ฮะ
ยังไม่เจอพี่ก้าวเหรอ
ยังไม่เจอ
อะไรนะจะทำอะไรนะพี่
แล้วน้องกับปั้นอ่ะ
กลับอุบลไปแล้ว
เอา
กลับ วันไหนวะ ญี่ปุ่นดูเป็นเมียมาก ขอประโยคนึงได้ปะประโยคนึง
อะไร
ในลองของ <laughs> ขอประโยคดี เอาจำไม่ได้
จำได้
ขอ พี่เอเนจีไม่ต้องเท่าเดิม เอา เขินเขิน
เอาจริงเหรอ
เอาแบบอ่อนๆก็ได้
โอ้โห โคตรร้ายแรง แสงมันงงๆ เอาจริงเหรอ
เออ
โอ้
เป็นผู้กำกับให้ เป็นผู้กำกับให้
อะ
3 2 1 action
ผัวขา อ่า
คอมดับเลยไหมเนี่ย กินคลีน กลับมากินคลีนแล้วเรียบร้อย
ไหนเบ่งกล้ามไหนเบ่งกล้ามโชว์หน่อย
เดี๋ยวพี่ปาร์ตี้ด่าหัวอีกก็ได้ เอาออกก็ได้ ไป กลับไปกินแบบหลายๆมื้อแล้วพี่ เร็ว
ไม่กินไม่กิน
พี่แกะตีเลยดิ
<laughs>
แกตีเลย
เบ่งกล้ามให้ดูหน่อย
ไม่มี
นี่ไง นี่เบ่งให้เราดูแล้ว
ไม่มี ไม่มี
ไม่จริง
แค่บอกไม่มีกล้าม
แล้วยังไม่อาบน้ำใช่ไหม
ยังไปฟิตเนสมา กี่โมง6 โมงเกือบทุ่มเอง ไม่เหม็นอยู่ห้องแอร์ อยู่ห้องแอร์มันบ่เหม็นนี่
เหม็นนี่
บ่เหม็นนี่ไหนไหนขอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมเรื่องมักต้วนมักต้วนไหนเล่าให้ฟังหน่อย ขอรีรัน นะ มันเป็นอาการมันเป็นยังไง นะ
ไม่ก็คือแบบเหมือนนอนอยู่แล้วก็แบบโทรศัพท์มันก็สั่นไงเพราะคนเขาไอ้นี่เข้ามา บอกว่าแบบพี่เป็นแฟนบอยเป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างงี้แล้วมาร์คก็ตอบว่าแบบ ยังไงวะ เหมือนที่แบบลงอีโมแบบเวลาไม่ได้บัตรเวลาไม่ได้ไปคอนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบลงอีโมร้องไห้ไว้มาร์คก็บอกว่าไม่ต้องร้องนะ
อ๋อ
ก็เลยแบบว้า
ตอนแรกผมเห็นผมก็ ของจริงป่าวะ ผมก็ไปเข้าไปดูในทวิตเตอร์มาร์คต้วนเลยแล้วก็ดูตรง reply เขาไอ้ของจริง ผมแบบ แตกตายนะถ้าสมมติอะ get feel อยู่ ถ้าสมมติแบบ แจฮยอนเนอะแบบแล้ว เขามาตอบเนอะเฮ้ย แมน
เหมือนจะตาย
เออ
วันนี้จะเล่นปะเนี่ย
เล่นอยู่พี่เดี๋ยวแป๊บ เด็กชาย บวกเก้าไม่เดี๋ยวทำให้หาพี่เก้า
อืม เดี๋ยวบอกไปซิที่เรามาไลฟ์วันนี้เพื่อ
ไม่รู้
เอาก็ขอบคุณเขาไง
ได้ดูปะเนี่ยว่าเมื่อคืนนี้ไลฟ์ไปแล้วรอบหนึ่ง ไม่รู้เลย เห็นไหม
หลับเมื่อคืนหลับไว
เออ เห็นไหมเมื่อคืนไลฟ์ไปแล้วรอบหนึ่ง เอาใหม่อีกรอบก็ได้ อ่ะเอาพี่ปุ่นก่อนเอ้ยพี่ปุ่นพูดไปแล้วนี่
เออ
อีกรอบนะครับผมเมื่อคืนผม ไลฟ์ตอนดึกไปหน่อยหลายคนอาจจะยังไม่ได้ดูก็ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับผมสำหรับ900 บาท ใช่ 1M 1M เมื่อไหร่ผมจะ 1M
แป๊บเดียว
สาธุ
เดือนเดียวอ่ะ
เบื่อตัว K แล้วอยากได้ตัว M
เออ อยากได้เครื่องหมายบวกมากเอ้ยเครื่องหมายติ๊กถูกมากกว่าตอนเนี้ย
เออทำไงอะพี่เอ้ยโอ้โหผมทำไปแล้วแล้วผมโดนแฮ็กนี่
ไม่มันต้องไม่ คือพี่เคยส่งเรื่องไปแล้วแต่มัน ก็ยังไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
ผมไม่รู้ว่ามันทำยังไงต้องไปถามคนที่เขาเคยทำ
อืม
อันนี้ไม่รู้จริงๆแบบเขาจะมาดูตอนไหนอะหรือว่ายังไงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะยังไง
ไม่รู้
พี่ก็ไม่รู้ใช่ปะผมก็ไม่รู้อยากได้เครื่องหมาย verify แล้ว
อืมไม่ใช่กลัวโดนแฮ็ก กินข้าวกี่มื้อวันนี้
สองแล้วพี่เดี๋ยว ตอนเล่นเกมอีกครั้งหนึ่ง
ดีแล้วเดี๋ยวผอมเกินผอมเกินแล้วหน้าแกไม่ชอบ
ลูกค้าไม่จ้างไง ไอ้ตอน
จ้างใครไม่จ้างก็จ้างเอง
จ้างยังไง
เอาตังค์ไป
ดูดูดูเลยลูกค้าไม่จ้างเลยตอนนู้นอันนี้ไม่พูดถึง แต่ให้คนดูเข้าใจก่อนเผื่อแบบเขาไม่เข้าใจก็คือ อย่างผมเนี่ยเนาะผมเป็น เขาเรียกว่าอะไรนักแสดงเนาะถ้าเราอ้วนออกหน้าออกตาเกินไปลูกค้าเขาจะ อย่างงี้ เออเราลองผอมๆดูบ้างเพราะเรา ผอม ให้ลูกค้าดู รอตอน สรุปไม่มีใครจ้างเลยครับผม
<laughs> ต่อให้ผมก็ไม่มีใครจ้าง
ใครดูอยู่ถ้ามีลูกค้า หลงเข้ามาดูก็จ้างผมตอนนี้กำลังผอมแล้ว <laughs> ช่วงนี้ไม่มีตังค์อ่ะ
อย่าพูดว่าไม่มีตังค์เพิ่งไปรับเงินมา
ไม่มี ไม่มีจริงๆไม่มีเนี่ยบอกอะไรนะ พูดว่าอะไรเมื่อกี้นะลืมเลย ลืมแหละ ลืมแหละ จบกัน
แล้วเมื่อไหร่เลี้ยงข้าว
จบกัน นะเออจำได้แล้วโอเค วันนั้นไปถ่าย MV พี่บุญเซ็นรับเงินต่อหน้าต่อตาครับทุกคน แล้ว ว่าเลี้ยงข้าวเลยนะพี่ อย่างเงี้ยรอดูว่าเขาจะเลี้ยงผมไหม
แล้วถ้าเงิน ตัวเองออกเลี้ยงปะ
ฮะไม่เลี้ยง
เอ้ยอะ
ยังเก็บตังค์อยู่เลย
ไม่จริง
เออพี่โตแล้วไงพี่สามารถแบบ
คือ
เลี้ยงได้แล้ว ผม เด็กที่แบบ ต้องเก็บหอมรอมริบ ใช่ไหม
เก็บไปทำไมบ้านก็รวยปะ
รวยตรงไหน
ทุกตรง
เดี๋ยวโต ไม่รวย เนี่ย
รวย
เอาที่ทำบ่อกุ้งนี่ เร็วเร็วแล้ว เรื่องตุ้มหูนี่เมื่อไหร่จะเสร็จมีแบบหนีบให้ นะ
มี
ตรงนี้
เออ
เออวันนั้นลองใส่ตุ้มหูแล้วชอบ กี่ปีแล้ววะ3 ปี ตอนนั้น
ก็บอกแล้วเท่ไปเจาะเลย
ผมมันแบบ ยังไงอะ ก็คือครั้งก่อนที่เจาะไปเงี้ย แม่มาเห็นไง
โดนแม่ตีก้น
เออ ถอดออก แล้วก็ ปล่อยตันซะผมก็ โอเคแล้วก็ถอดออกก็ปล่อยตัน เออแต่ก็อ่ะแม่ขอไว้เรื่องนึงไม่อยากให้แบบเจาะหู ก็โอเคไม่เป็นไร แต่ตอนนั้นมันเด็กไงตอนนั้นมันเด็กแต่ตอนไม่น่าจะว่าอะไรแล้วแต่ว่า แค่ ก็ยังไม่ อยากเจาะอะไรแต่อยากแบบหนีบหนีบแบดแบดไว้ก่อน
เอาอะไรมาแบด
เออ เอามาแบดเลยอยากเออไม่อยากแบบมีอ c เซสซอรี่บนหูบ้างอะไรเงี้ยเผื่อได้เป็น แบบ CEO ของเขาแบบมาจ้างเราบ้างอะไรเงี้ยให้เราไปเป็นให้พรีเซนเตอร์ให้อะไรเงี้ย แบบหนีบก็มีแบบเจาะก็มีหรือจะเอาแบบไหน เจาะนี่หรือเจาะนี่ได้หมดผมไม่ติด ผมไม่ติด
ค่าจ้าง50พอ
เอาเลี้ยงข้าวพอ
เอ้ย
แค่นั้น เลี้ยงข้าวพอไหนเมื่อไหร่จะมีแบบไม่รู้อะ
มีแล้วก็ลงไว้ในทวิตไงไม่เห็นน่ะ
จะมีกี่แบบ
จะออกแบบแรกสามแบบ
อ๋อคอลเลคชันแรกสามแบบอย่างนี้เลยปะข้างบนหมดเลยปะ
ไม่มีข้าง บนอันหนึ่งตรงนี้สองอัน
อ๋อก็จะเน้นตรงนี้ตรง
ใช่ แบบใส่แบบให้มันเข้ากันนะบนล่าง แล้วเสื้อ
ปุ๊บไว้ก่อนตอนนี้อยู่ในขั้น
เฮ้ยไม่ได้ดิ
ปุ๊บไว้ก่อน
จะได้นัดถ่ายทีเดียวไง
ของพี่เสร็จตอนไหน
น่าจะ
เอ้ยแต่ผมว่าอาจจะทันก็ได้
ทาน
อืม ได้ collab กันหนึ่งรุ่น
จัดไป
เอ้ย เอาอันแรกไปก่อนแล้วก็อันสองค่อยมา collab กัน ช่วยกันขายของกันนะ พอครับผมต้องช่วยกันมาทำอาหารกินนิดนึงครับ
ใช่ค่ะ เออ โอ้ยตอนเน็ตไม่ได้ อ่ะ
ก็โทรศัพท์ไงพี่
เน็ตมันกาก แล้วฟิตเนสไปทำอะไรมาบ้าง วิ่งอย่างเดียวอ่ะ
เล่นทุก ส่วน
ไม่ธรรมดา
หลัง อก คุณกับเปรม ใครจะมาก่อนกัน
ก็มาแล้วป้าตอนเนี้ย
ไหนไหนไหน น้องกะทิ น้องกะทินะ น้องบุญครับ
ครับ
น้องบุญครับ เมื่อไหร่
ครับ
น้องจะหายไป น้องบุญต้องกว่านี้นะครับผม
ฮะ
น้องกะทิ
โอ้กินเยอะ หายแล้วเหอะ
กินเยอะตอนนี้ ยังไม่พอต้องเยอะกว่านี้อีก แล้วก็ ก็แค่กินเยอะแหละ ที่พี่ต้องทำไม่ต้องกลัวอ้วนพี่
โอ้มันอ้วนเดิมอ้วนออกหน้าเด้อนี่ก็อ้วนแล้วนะ
เชื่อผมถ้าพี่กินแบบ ไก่ทุกมื้อไม่มีทางออกหน้าแน่นอน เชื่อฉันนี่ เพราะฉันเคยอ้วนมาก่อน เพราะฉันอ้วนมาก่อน
เอ๊ะกี่นาทีละ เรากดไม่ได้
แต่มีคนเชียร์พี่บุญ ในคำถามที่เขาถามมา มีแค่ไม่กี่คำถาม ก็คือเปรมบุญหรือบุญเปรมเรียงกันแบบ10-20 อัน ตอบยังไงอะ เอาเป็นว่า แล้วแต่ฤดูกาล เมื่อกี้ อะเปรมบุญนี่คือน่าจะหมดไปแล้วแหละ ลองของ อะไรนะบุญเปรมมา2 ปี เอาว่าโม้ทนานว่าลองของเนี่ยลองของมาแน่ของมาแน่2 นาที ขอบคุณเจง สอง ทุกอย่างผ่านไปเร็วมาก เป็นไร ก็ บุญเปรมไปก่อน
พี่ก้าวตอบยังไง
ยังไม่ได้ทักไปเลยจะทักไปยังไง ที่ก่อนเหรอ
แต่ Discord ไม่ได้ไม่ตอนนี้
คุณ number nine bro
ออนปะ
ไม่ออนครับผมแต่ทักไปน่าจะขึ้น
เอา
ทักไปน่าจะยิ้ม ช่วงนี้น่าจะซ้อมแฟนมีตอยู่มั้งพี่ก้าว
เออเออใช่ ไปลาคอนโด ลาพี่เขา
ขอบคุณทุกคน
แล้วก็ไปอาบน้ำด้วย
เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนแล้วเจอใน Discord เอเจอยู่แหละ
โอเค
ได้ครับผม อ่ะปิดท้ายก็คือ ขอบคุณทุกคนนะครับอีกรอบนะ ขอบคุณทุกคนที่ follow IG ผมมาถึง 900,000 ถึงแม้ว่าใครจะเคย unfollow ไปแล้วกลับมา follow ใหม่ก็ไม่เป็นไรครับผม ยังไงก็ไม่เท่าเดิม <laughs> แล้วก็ยินดีกับพี่บุญด้วย 1M เรียบร้อยตามที่หวัง เย้
แย่
เป็น
ขอบคุณครับ
แรก คิดว่าตัวเอง
บ๊ายบาย อะไรนะ
ถึงหนึ่ง ตอนแรก
ไม่
ไม่ถึง
เอาตอนแรกคิดแค่แบบ100,000ก็พอแล้วอะ
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
เกินคาด
เกมเล่น ดีใจด้วยครับผม
อ่า สวัสดี
อาบน้ำ
ครับ
บ๊ายบายครับ ผมล้อเล่นนะครับเมื่อกี้เปรมบุ๋นครับผม ไม่มีบุ๋นเปรม ฟังไว้นะทุกคน ไม่มีบุ๋นเปรมให้พวกคุณ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายล้อเล่นล้อเล่นบ๊ายบายครับ